ไปไกลแล้วนะฮะดนตรีไร้พรมแดนในช่วงนี้ครับศิลปะหมอลำของเราพร้อมกับนะฮะหมอลำออร์เคสตราของเราในช่วงนี้เชิญเลยครับ
เพราะเหมือนกันนะ
เพราะก็เพิ่มนี้
เนาะ เออ
ถ้าส่วนมากหมอลำจะเล่นเทรน
มันแปลกๆดีเนาะ
ขอบคุณพี่น้องท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่ยังให้แรงใจ กับระเบียบวาทะศิลป์และรัตนศิลป์อินตาไทยราชการแสดงยังมีอีกหลากหลายรูปแบบนะครับฝากตอนพี่น้องคำขึ้นนี้นะครับ
พบรักที่แม่กลองเวอร์ชันใหม่ล่าสุดครับผม ใจประสงค์สร้างบุญพาอยากมาพ่อเนื้อคู่ น้องนางขายปะทูแก้มตูรูสาวเมืองแม่กลองอายบ่าวอีสานมาเจอนงคานบ่อยากทำทองอยากยับแผ่นดินมาเฮียงบ้านน้องสาวเมืองแม่กลองสะพาย อีสาน ละอายเที่ยวมา ก็จนหอดจอดบ้านเพิงเบิ่งบ้าน เพิ่น มาพ่อสาวแก้มเปิ้นเวินใจสะเทือนพ่อหน้า ว่าจา เจ้าเบาแห่งงาม บุญพลาพาลำนำทางเที่ยวโดยบังเอิญเจ้าแม่หง ลอยเวินบ่าวพี่ชายสิตาย ยอ เอาลูกขึ้นฟ้อนเด้อ สำเนียงแววหวานน้ำตาย้อย นั่งรถมาไกลจากอีสานท่องเที่ยวล่อเลี้ยวให้ใจเบิกบานคุณพบสมภารพันอาจได้มาแม่กลองมาเจอกับน้องคุณจา นี ลงเธอใจอยู่สมุทรสงครามสายน้ำแม่กลองเกี่ยวใจให้ลงเดินงามยืนบางสายน้ำสามเวลามาลา ลำใจ ชา โอ้ ป้า อยาก เกี่ยวแบบลำไทยพี่อยากพูดเกี่ยวแบบลำไทยลำสับไปอีสานไทยคนกันใจไอ้สาวไอ้พระเจอเมืองหน้าตั้งหลากหลายเลงลำระเบียงผู้ไทยโดดเป็นเมืองมองพี่น้องมาสอเข้าจอดมองตา โอ้ทางน้ำเมืองล่อไปสองเข้าใดไปแล้วก็วันแรงขอพักแขนสอนใจน้ำฝากขอเป็นว่าหมู่มวลสนน้ำพอหรือจะหักกระดอหลักเจ้าน้องเอ้ย น้อง น้องเอ้ยใจไอ้นี่หนุ่มเป็นมุมมุมขึ้นจังหากไปนับมือแห่งคิดไปลายแห่งทิ้งต่อหัวใจแม่บ้านอยู่ไกลหน้าของกำนันเคยย้ำใส่หน้าของกำนันเคยย้ำใส่สมดังใจน้องอายเดียนอ โอ้โหแบบใหม่จริงๆนะครับวันนี้ ใช่ งอนงอนงอนรักน้องกับพี่ลูกขอพึ่งบารมีองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณวัดจุฬามณียามลูกหนีจากกันขอให้อุปสรรคอย่ากั้นรักผูกพันกับสาวแม่ กอง มา ลมหมอละวันหน้าปั๊มกองใจมองของอายสู่บ่อยสาวคนสวยไม่สารบ้านอายไม่ตอดแต่อีนางถึงเส้นทางจะไกลกันแสนเมียวบอกเคยเคยก็มีใจหมายมันกันอีสานไอ้สิขึ้นมาใหม่อกหักหัวใจไว้น้ำน้องผู้สาวแม่กองนอกคนโตบ่โดนสิโง่มาหาน้องมาหา น้องเอ
เสียงปรบมือกับทีมงานขัองออร์เคส
ขอบคุณคร บ